ดูว่าเขาจะจำทางไปบ้านเพื่อนเขาได้ไหม เพราะว่า <laughs> โอ้กรีดลั่นเลยครับ ดีใจใหญ่เลยครับ ทางตัน บ้านสีนวลทางตัน บ้านสีนวลคนสว่างถมดิน เข้ายังไงนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ก็ บรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วนะครับผม ที่บ้านท่าลาดของเรานะครับ วันนี้ผมก็ได้พาคำหมื่นเดินออกมาเล่นนะครับ หลายๆท่านก็คง ได้เห็นรับชมหลายคลิปแล้วคงจะจำเส้นทางนี้ได้นะครับผม คงจะจำเส้นทางนี้ได้ว่าไปที่ไหนมาที่ไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็นสวนคำหมื่นเองนะครับ ดู นะครับดูหญ้าที่ปลูกเอาไว้นะครับ ก็แห้งเหี่ยวตายไปหมดเนาะ เกิดไม่ค่อยดีนะครับ ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ที่คุณพ่อทำ นี่ครับ รอเก็บเกี่ยว ถ้าเก็บเกี่ยวก็คงได้กินฟางข้าวนะครับ เป็นข้าวนาปรังนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมก็พอได้กินนะครับ แต่ส่วนมากก็จะทำนาปรังแทนเพราะว่าช่วงนาปีน้ำท่วมนะครับ นาก็มีนี่นะครับ1 2 3นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ3ไร่นะครับ ถ้าจะปลูกหญ้าก็ต้องถมขึ้นสูงๆเนาะเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะจำทาง ไปได้หรือเปล่านะครับผม ดูว่าเขาจะจำทางไปบ้านเพื่อนเขาได้ไหม เพราะว่า <laughs> โอ้ ยังเหมือนเดิมเลยครับผม ทางวิ่งทางร้องเหมือนเดิมเลยครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมนะครับ โอ้กรีดลั่นเลยครับ ดีใจใหญ่เลยครับ พักเหนื่อยบ่หรือไง นะครับแปลกๆนะครับถ้ามาเส้นทางนี้เขาจำแม่นเลย มาเส้นทางนี้เขาจะร้องลั่นเลยนะครับผมไม่เหมือนไปที่อื่น นะครับ เฮ้ยเฮ้ย หางชี้ฟ้าเลย ทางตัน บ้านสีนวลทางตัน บ้านสีนวลคนสว่างถมดิน เข้ายังไงนี่ ขี่ลาดเลยครับผม ไม่เจอกันแค่3 วันเอง ไม่ได้เจอกันแค่3 วันเหมือนไม่ได้เจอกันเป็นปี2 ปีนะครับ รักและห่วงแล้วก็คิดถึงกันมากเลย มันก็จะเป็นบริเวณบ้านสีนวลนะครับผม ที่ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้ให้สำหรับช้างกินเนาะนะครับบ้านสีนวลจะ อยู่กลางทุ่งนะครับจะดีหน่อยนะครับมีที่ปลูกหญ้ามีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เป็นยังไงสีนวล ไปเที่ยวด้วยกันไหมสีนวล ขโมยช้างไปเที่ยวหน่อยนะครับ ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับผมให้ ได้ฟังเสียงเขาคุยกันนะครับ โอ้ดูพุงสีนวล นะครับดูพุง เหมือนช้างท้องเลยนะครับ แน่นเลย มันกองสับปะรดที่ควานสมหวังสั่งลงมานะครับสับปะรด หญ้าบ้านสีนวลก็สวยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆสระน้ำนะครับ สูบน้ำขึ้นมาได้เลย นึกว่าจะไม่วิ่งซะแล้วนะครับผมมาเส้นทางนี้วิ่งตลอดเลยนะครับเพราะว่า เขาจำได้นะครับเขาจำได้ว่าจะต้องมานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับจะกี่ครั้งจะกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม ถ้ามาทางนี้นะครับจำแม่นมากเลยนะครับ ก็เป็นเพื่อนรักของเขานะครับ รักกันมาก ไงคำหมื่นหายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยได้ยัง หันหน้ามาหน่อยสีนวล หันหน้ามานี่เร็ว หันมาเร็วหันมาเร็ว สีนวล มาเร็วเร็วเร็วหันหน้ามา เออหันหน้ามา พูดง่ายหน่อย หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย ดีใจไหม ตอนนี้คงนิ่งแล้วเดี๋ยวผมไปเอา สับปะรดมาให้กินหน่อยนะครับแก้เหนื่อยนะครับผมแก้เหนื่อย เอาสับปะรดมาให้ คำหมื่นแล้วก็สีนวลกินก่อนนะครับ คำหมื่นวิ่งมาเหนื่อยๆนะ เอาให้กินก่อนโอ้ต้นสับปะรดสวยมากเลยสงสัยเพิ่งเอามาลงนะครับ ก็ยังเขียวๆอยู่เลย ยังไม่แห้งเลย อ่ะกินไหม แต่ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับกำลังหวงกันอยู่ ถอยสวัสดีค่ะก่อนเร็วเสียง เสียงก่อน เสียงไหมเสียง จ้าก่อนเร็วเสียงดัง เสียง โอ้เสียง เสียงดังเสียง จ้าก่อน จ้าก่อนคำหมื่นจ้าก่อนเสียง เสียง อ้าว สีนวลสวัสดีค่ะเร็วเสียงดัง เสียงจ้าพร้อมกันเร็วเสียง จ้าก่อน เอาไม่จ้าก็เอากินเลยเอา ดูครับ โยนสับปะรดให้นะครับจะเป็นยังไง นี่แหละครับ ผมไม่เห็นเลยบางท่านบางคนบอกว่าผมพาช้างมาแล้วมาเหนื่อยๆไม่ยอมเอาอะไรให้กินนะครับ นี่แหละครับ เอาให้ก็เหมือนเดิมนะครับหมื่น <laughs> นะครับไม่ยอมกินนะครับ ยังห่วงกันยังรักกันอยู่นะครับยังอยากจะถามไถ่กันอยู่ เอาอะไรให้กินช่วงนี้ก็ไม่กินนะครับ โอ้ ดูมุมนี้ครับเหมือนใหญ่มากเลยนะครับผมอ้วน ตันแน่นบึกเลยนะครับผม แบบแน่นมากๆเลย ดีใจไหมคำหมื่น พามาแล้วเนี่ยอยู่นี่เลยไหม อยู่ทั้งวันก็ได้นะครับแต่ว่าไม่กินหญ้านะครับ ดูสีนวลอิ่มมากๆเลยครับดูพี่สว่าง อัด อาหารอิ่มมากๆเลยนะครับดูพุงแน่นเลย ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ส่งมอบความสุข คำหมื่นและก็สีนวลให้กับ แม่แม่ FC ได้รับชมกันนะครับผมถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ